สวัสดีครับทุกคนนะฮะ พบกับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับในวันนี้นะฮะ วันนี้แบบ fast มากเลยนะฮะ ไปดูหนังใหม่ของพี่เต๋อ นวพลธำรงรัตนฤทธิ์นะฮะอ๋อมาเต็มเต็มชื่อเลย นี่คือ Fast and Feel Love นะครับผมเป็นหนัง เรียกได้ว่าเป็นเฟสใหม่ของพี่เต๋อนะครับ หลังจากที่แกทำหนังอย่าง Freelance อย่าง How to ทิ้ง หรือว่าหนังฟากอินดี้อย่าง 36 Mary is Happy Die Tomorrow นะฮะ BNK ไออะไรอ่ะ ไออะไรอ่ะ Girl Don't Cry บ้างล่ะ หรือว่าไอ เรื่องแบบมีหลายเรื่องอะนะฮะที่แกทำมามากมายนะฮะ แล้วผมรู้สึกว่า นี่คือหนังของวัยแบบวัยที่เริ่มปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เริ่มปวดหลังวัย 30 บวกบวกวัย 20 ตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบ Gen Y ที่ยังไปไม่ถึง ฝั่งฝันอะไรเงี้ย Gen Z ที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองกำลังเป็น upcoming แล้วเริ่มแบบเฮ้ยเราจะแก่ตัวไปยังไงวะอะไรเงี้ยเออนี่คือหนังที่มาเพื่อพูดกับคน Gen Y Gen Z โดยเฉพาะเลยฮะ เพราะว่าศัพท์แสงเทคนิคอะไรต่างๆ dialogue ต่างๆ ผมบอกเลยว่านี่คือ Art of Script 101 นี่คือ Art of the Dialogue 101 ที่แบบเราจะเห็นน้อยครั้งมากที่หนังไทยจะใช้สคริปต์ที่แบบว่ากระแทกใจคน gen นี้มากๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วผมรู้สึกเลยว่าแบบโคตรเข้า target เรา คือเราคงไม่ใช่เด็ก Gen Z นะ แต่ว่าเรารู้เลยว่าสิ่งที่พี่เต๋อแม่งสื่อสารนี่คือแบบว่ามันเป็นศัพท์ที่แบบว่า oh my god มากๆขนาดเราเรายังแบบว่าโอ้ยังเออว่ะแม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย ทั้งที่เราก็รู้นะว่าหนังเรื่องนี้นะฮะไอ้พวกแบบ dialogue ที่อยู่ในหนังอ่ะหลายคนก็จะบอกว่าเคยตั้งอคติไหมเวลาเราดูหนังไทยอ่ะเราก็จะบอกว่าเนี่ยเวลาเขาพูดในสคริปต์เนี่ยแม่งเหมือนท่องบทอ่านบทกันเลย เนี่ยแม่งแบบว่าไม่สมจริงเลยเพราะว่าแบบคนในชีวิตจริงเขาไม่พูดกันอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่คุณจะไม่สามารถใช้กฎนี้กับหนังพี่เต๋อ นวพลได้นะฮะไม่ว่าจะเรื่องไหนๆของแกก็ตามเพราะว่า หนังแกทุกเรื่องนะฮะคือมันจะเป็น wording เป็นภาษาเป็นสำเนียงเป็นท่าทางเป็นจริตจักร้านของแกเองโดยเฉพาะ และเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าถ้าผมขอพูดอะไรสักอย่างเลย ต้องบอกว่าพี่เต๋อ mass แล้วว่ะอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วแก mass อย่างนี้แล้วล่ะในโฆษณานะครับเพราะว่าแกทำโฆษณาแบบว่าแบบมันมาก entertain บันเทิงมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังเนี่ยเราก็จะเห็นแบบอย่าง How to ทิ้งอย่างเงี้ยที่มันจะเป็นมินิมอลเรียบเรียบ deep deep เจ็บเจ็บจึกจึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนฟอร์ม เพราะว่าพี่เต๋อเขารู้สึกว่าตอนทำ How to ทิ้งมันสุดตัวแล้วในฝั่งดราม่าใช่ไหมแต่พอมาตรงนี้ฮะ นี่คือแบบว่าหนังเต็มไปด้วย energy ดีดๆมากมาย นี่คือหนังที่เหมาะกับคนที่แบบว่ารักการดูหนัง หนังฮอลลีวูดหนังอะไรก็ตาม หนังแบบ pop culture นะฮะ คือแบบว่านี่คือหนังแบบ มีการ parody ยังกับ Scary Movie นี่คือมันแบบล้อเลียนเข้าไปทั่วนะ แต่ว่ามันดันถูกบริบทกับความเป็นไทยมากๆ กับความเป็นหนังไทย กับความเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ใน character อะไรต่างๆ character design อะไรต่างๆ คือมันแบบดีมาก คือมันจดจำทุกตัวละครเลยนะฮะ แล้วมันก็จะพูดถึงเรื่องของคนที่แบบมีความฝัน คุณเคยป่ะเวลาเราเจอคนที่แบบมี passion มากๆเลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จให้ได้ โดยเฉพาะแบบคน Gen Y ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแบบ30กว่าๆแล้วแต่ว่ามันยังแบบไม่รู้ว่ามีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรือยังอะไรเงี้ยมองไปบางคนก็รู้สึกว่าโอ้คนที่สำเร็จเนาะอย่างคุณท็อปจิรายุสอย่างเงี้ยบิทคับเงี้ยโอ้โหสำเร็จอย่างงู้นอย่างงี้มากมายใช่แต่ว่ามองกลับมาอีกทีนึงเฮ้ยเราคือใครวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังต้องการไปถึงความฝันให้ได้ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครเอกของเรื่องก็คือคุณเกานะฮะนะคุณเกาที่รับบทโดยคุณณัฐ กิจจริตนะครับซึ่งก็เคยเป็นแวนทิติพงศ์ด้วยนะถ้าจำได้นะแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้โหมารอบนี้นะฮะพี่แวนทิติพงศ์ไม่ใช่คุณณัฐเนี่ยนะฮะไม่ใช่สิคุณเกาเฮียเกาเนี่ยคือเขาแบบว่า เนี่ยพยายามจะเล่นไอ้ speed stacking ใช่ไหมฮะไอ้ความถ้วยนู่นนี่นั่นน่ะนะฮะแล้วแบบว่าต้องใช้ speed มากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องการที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ต้องการแข่งให้ได้ world class ระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับและแน่นอนว่าหนังก็จะมีคนที่ชุดความคิดหนึ่งก็คือ ตัวละครตัวนางเอกนะครับก็คือจะเป็นคนที่ชื่อเจนะครับผมซึ่งอย่างตอนฟรีแลนซ์ก็มีตัวละครชื่อเจใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเจใช่ไหมครับเจเนี่ยก็จะแบบว่า เป็นตัวละครที่รับบทโดยญาญ่านะครับซึ่งญาญ่ารอบนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นญาญ่าในลุคนี้มาก่อนเลยคือแบบว่าเป็นลุคที่เราไม่เคยเห็นในหนังเรื่องอื่นอ่ะแล้วลุคนี้แกเล่นดีมากเลยนะคือเล่นนิ่งๆดูแบบว่าแบบมาแบบนิ่งๆน้ำนิ่งไหลลึกแต่ว่าแบบโอ้โหแม่งเจ็บทุกซีนที่ออกมาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเขามี moment รังสีอะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยเหมือนนางกำลังจะระเบิดด้วยอะไรสักอย่างแล้วอะไรเงี้ยทั้งที่ถ้าย้อนกลับไปนี่คือตัวแทนของคนที่เป็นชุดความคิดแบบถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้มีความฝันอะไรเลยล่ะแต่ว่าเขาเลือกที่จะบอกว่าการที่เขาเอาตัวเองมาอยู่ใกล้ๆคนที่มีความฝันนะมันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนใจเขาได้ เต้นไปด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองมีค่าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยพอเขาเจอความฝันที่แท้จริงของเขาว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรเนี่ยบางทีสิ่งที่แบบเป็นความต้องการของเขาจริงมันอาจจะไม่ใช่ฝันที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะมันอาจจะเป็นแค่ ordinary dream เท่านั้นเองเป็น ordinary dream อะที่แบบว่าเป็นความฝันพื้นฐานแต่งงานมีลูกมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แบบฝันที่แบบใหญ่โตมโหฬารแบบที่ตัวเอกต้องการแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ทีนี้พอเขาจะต้องมาอยู่บ้านเดียวกันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบคนวัย30ที่จะต้องเผชิญนะฮะในขณะที่ตัวเอกต้องการสมาธิมากๆต้องการเงียบมากๆต้องการแบบว่าห้ามมีเสียงก๊อกน้ำมีเสียงคนคุยเรียนเสียงอะไรต่างๆนะฮะตัวนางเอกก็ต้องช่วยดูแลพระเอกอย่างดีนู่นนี่นั่นตลอดนะฮะแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่นางเอกต้องการลึกๆเลยก็คือเขาต้องการแบบมีลูกอะไรเงี้ยนะครับแต่แบบและคนที่แบบยุ่งมากอย่างตัวพระเอกที่จะต้องไปนั่นไปนี่ต้องการเดินทางไปไหนต่อไหนเนี่ย เขาจะลงเอยยังไง ผมไม่บอกเลยมากกว่านี้ต้องไปดูในหนังเองนะฮะผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้บันเทิงมากๆหนังเรื่องนี้ฮาสุดๆผมไม่ได้แบบว่าฮากับหนังเรื่องอะไรมานานมากแล้วอะคือถ้าไม่นับ One for the Road ที่ผมรักมากๆในรอบปีนี้นะเรื่องนี้คือหนังไทยที่ดีที่สุดในรอบปีเลยแล้วยังเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่า น้อยครั้งที่จะเห็นหนังที่กำกับโดยผู้กำกับไทย แล้วมาถึงเลเวลนี้ได้คือแบบไม่ต้องไปกลัวผิดกลัวถูกกลัวไม่สนุกเลยแล้วอะแต่เรารู้สึกเลยว่าแบบขนาดเราดูเป็นคนดูอะเรายังรู้สึกเลยว่าแบบคนทำแม่งคงสนุกมากอะคือแบบมีอะไรที่เกินคาดมากแล้วการถ่ายภาพการกำกับภาพเอยดนตรีสวิงสวะไอ้ดนตรีมันอาจจะไปแบบเอาจริตฮัมซิมเมอร์มาใช้นิดนึงอะแบบจะเห็น feeling แบบ Dark Knight บ้าง Wonder Woman บ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเขาก็คงต้องการที่จะจงใจอะในการแบบว่าดึงเอาหนังพวกนี้มาเป็นส่วนประกอบในความเป็นแบบ pop culture ใช่ไหมเพราะว่าหนังมันชื่อ Fast อยู่แล้วนะแล้วก็แบบว่าแล้วมีตัวละครลับนะฮะที่มาจากเรื่องนึงที่แบบผมแบบ <laughs> ผมขำเลยพอผมรู้แล้วแบบ oh my god มากเลยนะฮะมี2ตัวมาคู่กันนะฮะถ้าคุณที่ดูแล้วจะรู้ว่ามาจากเรื่องอะไร <laughs> แล้วใบให้ว่าได้ออสการ์ด้วยเรื่องนั้นนะฮะคือแบบว่า นี่คือหนังที่แบบว่าโหมันรวมอะไรต่างๆเยอะแยะมันรวม pop culture ของคนที่รักหนังนะฮะแล้วมันก็รวมสถานการณ์มากมายของคนวัย30ที่จะต้องเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบตัวละครอย่างแม่อะไรเงี้ยก็น่ารักมากแบบว่าเป็นสายบุญสายแบบสาย strategy ก็ต้องเอานะมีสายบุญด้วยนะฮะแล้วยังมีตัวละครอย่างเมทัลนะฮะเมทัลที่แบบว่ายกเครื่องซักผ้าได้คุณต้องไปดูเองว่าทำไมเขาถึงต้องยกเครื่องซักผ้าได้ <laughs> คือผมบอกเลยว่าภาพยังติดตาผมเลยอ่ะคือแบบโอ้ยล้างตาไม่ออกคือผมแบบ <laughs> เป็นแบบเดอะแบกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวแบบว่าสาย strategy มีตัวละครเด็กตัวละครเด็กที่ชื่อไผ่หลิวนี่ก็แย่งซีนมากเลยเหมือนกันนะน่าสนใจมากเลยคนนี้นะฮะคือเขาสามารถเรียกว่าแบบไอ้เกาอะไรเงี้ยแบบพูดออกมาแล้วเหมือนกับเป็นคนแบบเป็นเพื่อนกันเลยอะไรเงี้ยนะครับเป็นตัวแทนของเด็ก Gen Z Gen Alpha อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าพอเอามาแบบอยู่ในหนังเรื่องนี้เฮ้ยน่า แบบ น่าสนใจมากๆจริงนะฮะแล้วแบบว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยยังมีอีกหลายๆเรื่องที่น่าพูดถึง มันยังมีแบบผมเดานะนี่คือมันจะเป็นหนังแบบขายของด้วยมีแบบน่าจะมีสปอนเซอร์เป็นบ้านจัดสรรหรือเป็นอะไรเงี้ย AP เครือ AP อะไรเงี้ยแต่เขาสามารถที่จะเอาเล่นคอนเทนต์ออกมาได้สนุกสนานมากเลยครับคือเป็นหนังที่บันเทิงมากหลายคนบอกว่าพี่เต๋อไม่เคยทำหนัง mass ใช่ไหมทำหนังแบบดูอินดี้อินดี้เรื่องนี้ mass ที่สุดของแกแล้วผมบอกเลยว่าแบบสนุกทุกฉากตั้งแต่ฉากเริ่มยังฉากจบอ่ะคือแบบฉากเริ่มอย่างเดียวผมก็รู้สึกว่าผมให้คะแนนเต็มแล้วอ่ะคือผมรู้สึกว่าเชี่ยนี่มันแบบว่า oh my god นี่มันกระแทกใจกูเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะฮะแล้วหนังมันแบบมันมีฉากที่ผมแบบไม่เคยฮาอย่างนี้มานานแล้วผมก็ฮากับหนังเรื่องนี้แล้วแบบ เราประทับใจมากๆแล้วฉากแบบจะครอบครัวจะอะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะไปแบบว่าพูดถึง Fast ว่า Fast คือเราอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมาหนังเรื่องนี้มันก็จะเป็นครอบครัวในอีกบริบทหนึ่งอะว่าเฮ้ยการที่คนคนนึงจะเริ่มแบบว่ามีคนรอบตัวมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วถ้าเราจะต้องสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วอะไรคือความหมายของการมีครอบครัวกันแน่แล้วเราจะต้องชนะไปถึงเส้นชัยของความฝันจริงหรือเปล่าการมีความฝันมันสำคัญแค่ไหนอยู่ต้องชนะอยู่ต้องชนะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมอะไรเงี้ย นี่ผมอาจจะเล่นใหญ่นิดนึงนะในไลฟ์นี้คุณอย่าว่าผมนะเพราะว่า energy ผมก็คงคล้ายๆหนังเรื่องนี้เหมือนกัน เราเลยเข้าใจฝั่งตัวเอกเยอะไง แล้วหนังมันก็ดีตรงที่ว่ามันก็จะเล่าในฝั่งตัวเอกด้วยที่เป็นพระเอกที่มันจะ energy เยอะจะดีดโอ้ยทุกอย่างสำคัญมาก นี่คือการแข่งโอ้ยลดไปแค่10วินาทีนี่คือแบบโอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเงี้ย แต่ภาพก็จะตัดไปที่นางเอกที่แบบว่าเชียอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยแบบช้าๆเหรออะไรเงี้ยแบบ <laughs> get แบบแล้วเวลามันตีกันอย่างเงี้ยคือมันแค่นี้ก็หนุกแล้วอ่ะนะเขาให้คำนิยามว่านี่คือหนังแอคชั่นในชีวิตประจำวันนะครับคือเป็นหนังแอคชั่นเลยแต่ว่าเป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันแล้วบอกเลยว่าหนังสนุกทุกฉากคือมัน เหมือนผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว dialogue มันคือคมทุกแบบแล้วมันแบบถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พูดในชีวิตจริงแต่แบบโอ้แม่งจี้มากอยู่กับพี่เต๋อนี่คือมันได้มากอ่ะแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะกำกับได้อย่างนี้นะฮะเพราะว่าคนที่กำกับได้แบบนี้คือต้องถึงอ่ะต้องมือถึงหนึ่งสามารถทำได้แล้วเป็นลักษณะเฉพาะตัวมากอ่ะ นะฮะ ผมเลยบอกว่านี่คือเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่แบบโอ้ rare มากจริง rare มากแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูนะอยากให้มัน mass อยากให้มันแบบ นะฮะคือผมดูรอบเนี่ยก็รู้สึกว่าก็อาจจะเป็นวันหยุดด้วยมั้งคือก็ยังไม่ได้เห็นคนดูเยอะเท่า One for the Road วันแรกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ผมเชียร์จริงอยากให้มาดูกันเพราะว่ามันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันพูดกับเราได้ดีมากๆเลยอะในเชิงที่แบบว่าการที่มีความฝันมันคุณค่าของมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยแล้วก็ชีวิตของเราจริงๆแล้วคุณค่าคืออะไรหรือว่าแม้กระทั่งแบบฉากที่ดูมีความแบบเหมือนกับเราจะต้องก้าวเป็นผู้ใหญ่เราต้องเติบโตแล้วนะอะไรเงี้ย บางทีมันเจ็บปวดเหมือนกันนะว่าการที่เราต้องเติบโตมันหมายความว่าบางทีเราต้องสูญเสียบางสิ่งไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตเราไม่สามารถเลือกได้ทุกอย่างในเมื่อเราเลือกที่จะไปทางเนี้ย นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องเลือกที่จะเสียสิ่งหนึ่งไปด้วยโดยที่แม้กระทั่งเราอาจจะไม่ต้องการก็ตามฉะนั้น ไอตัวเอกเองเนี่ยที่มันแบบว่ามุ่งมั่นแต่เล่นไอ้ stacking เนี่ยแล้วว่าวันหนึ่งมันต้องแบบว่าต้องทำงานบ้านวันหนึ่งมันต้องไปเสียภาษีต้องไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยคือมันจะมีเรื่องชีวิตประจำวันมากเลยที่มันก่อตัวแบบมาก่อกวนมันนะฮะแต่ว่าวันหนึ่งเราไม่สามารถหนีความจริงได้วันหนึ่งเราต้องเติบโตขึ้นไปเว้ยแล้วมันแบบ มันจะรู้สึกว่าแบบโอ้ นี่คือความบรรลุนิติภาวะของแท้อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งจะมี mission ต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะตัวเอกที่แบบทำอาหารไม่เป็นฉันจะต้องทำอาหารอะไรแค่ทอดไข่ดาวที่แบบว่าโอ้แม่งวุ่นวายทั้งบ้านเลยอะไรเงี้ยนะคือหนังมันสามารถที่จะเล่าสถานการณ์วายป่วงอะไรต่างๆได้อย่างดีนะก็น่าประทับใจมากแล้วผมเองเนี่ยดูไปก็อมยิ้มไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา joy มากๆกับทุกฉากที่มันออกมา มันมีความแบบ เหมือนกับ อดกลั้นมากอะอะไรเงี้ยถ้าแบบพี่เต๋อเขาจะชอบมินิมอลเรื่องนี้เขาคง maximal สุดๆไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งแบบมันก็จะมีไวยากรณ์แบบเอะอะมะเทิงซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้ทุกคนได้เปิดใจกับมันก่อนคือผมเองผมไม่ได้ตั้งความหวังเยอะเพราะผมไม่รู้เลยว่ารอบนี้พี่เต๋อจะมาไม้ไหนอะในเฟสใหม่ของแกอะไรเงี้ยแต่พอผมได้ดูอะผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ผิดหวังเลยว่ะผมรู้สึกว่าผม happy มากที่ได้พาตัวเองมาดูหนังเรื่องนี้ในโรงแล้วก็ขำกับทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้มัน คือถ้าดูที่บ้านเราคงรู้สึกว่าฉากนี้กูจะขำดีเปล่าวะอะไรเงี้ยคงหัวเราะฮือๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามาลงนี้คือขำจริงจังอ่ะคือแบบ แล้วมันไม่ใช่ฉากที่จะต้องเล่นมุกตลกอะไรมากมายแต่มันคือมุกในชีวิตประจำวันมันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะฮะแล้วมันก็ทำให้เราแบบถึงแม้ว่ามันจะมีความแบบโบ๊ะบะอะไรมากมายก็ตามแต่ว่าสุดท้ายหนังแม่งสามารถตีกลับมาที่ชีวิตของเรามาที่ความรักมาที่ความเติบโตมาที่การที่เราจะต้อง coming of age วัยของเราอะไรเงี้ยว่าแบบเชื่อ Gen Y กูจะเป็น loser อย่างงี้ไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยมันแบบเราต้องโตนะเว้ย some way somehow อะไรเงี้ย แล้วแบบ ไอการปิดสรุปจบก็จะเป็นสไตล์พี่เต๋อที่มันจะมีความแบบเหมือนกับผมเล่น roller coaster โคตรสนุกเลยอะเล่นรถไฟเหาะตีลังกาแล้วมันกำลังจะแบบว่าผมยิ้มล่าหัวฟูนี่คือพร้อมจะออกจากโรงด้วยความสุขยิ้มแป้นแล้วแต่อยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้เอามีดมาปักอกจึก เต็มๆแล้วเราก็แบบเอื้อ กากเลือดอ้ออะไรเงี้ย <laughs> ฆ่ากูทีฆ่ากูได้แล้วอะไรเงี้ย ฆ่ากูให้ตายเถอะขยี้ ไอให้แหลกคึไปเลยอะไรเงี้ย ก็จริงๆรู้สึกอย่างนั้นจริงนะฮะ โบ๊ะบะมากเรื่องนี้ เฮ้ยเนี่ยคุณฟังผมคุณเหนื่อยมั้ยล่ะถ้าคุณเหนื่อยเนี่ยคุณต้องไปดูเรื่องนี้คุณจะเหนื่อยกว่า <laughs> เพราะว่ามันมีแต่ว่าเป็นฉากที่เต็มไปด้วยพลังงานมากมายนะครับ มันไม่มีจังหวะให้คุณหลับได้เลยเพราะว่าหนังเรื่องนี้แม่งเหมือนแบบ เหมือนให้คุณไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังผสมกับเล่น roller coaster เพราะว่าคุณจะไม่ได้หยุดเลยอ่ะคือคุณจะแม่งแบบ โอ้โห Jingle on the way เลยอ่ะคือแบบโอ้ joy to the world มากๆอ่ะแบบโอ้ <laughs> นะฮะก็คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนั่นนี่คือหนัง striking แบบแข่งกันสู้เพื่อความฝันอะไรอย่างนั้นเปล่า ไม่มันไม่ได้เน้นตรงนั้นมากขนาดนั้นต้องบอกว่า part นี้ไม่ได้เน้นขนาดนั้นแต่ว่า part ที่เขาจะเน้นคือ ระหว่างที่มันดำเนินเรื่องไปแล้วมันไปเจอเรื่องรอบตัวเรื่องรอบตัวที่จะทำให้ชีวิตวายป่วงประมาณว่าเราจะต้องสู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งสู้กลับอะไรเงี้ยแล้วเราจะรับมือกับมันยังไงแล้วชีวิตแม่งจะแบบ จะวายป่วงเลยไหมอะไรเงี้ยนะฮะระหว่างทางเนี่ยที่มันจะต้องไปต่อสู้อะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้พบกับการ parody ไปที่หนังเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าบางส่วนเราก็คงจะเห็นในตัวอย่างแต่แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นพี่เต๋อ นวพลอ่ะเขาคงไม่ใช่ให้ไฮไลท์เนี่ยอยู่แค่ในตัวอย่างแน่นอนหนังเรื่องนี้ไม่ใช่มีดีแค่ตัวอย่างข้างในเรื่องเนี่ยแม่งมีดีเยอะมากที่แม่งไม่ได้ออกมาในตัวอย่างแล้วมันก็เป็นแบบ อะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้ยสุดยอดนะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่มาดูนะ <laughs> นี่ผมเหมือนกับผมโดนเรื่องนี้แม่งครอบงำไปแล้วเปล่าวะ <laughs> ใส่แม้กระทั่งหมวกของหนังนะฮะอันนี้นะครับก็ มี product ออกมาด้วยนะครับ รู้สึกว่าใส่แล้วมีความมั่นใจขึ้นแบบ 300% <laughs> นะฮะ เนี่ยทำหนังอย่างเงี้ย คือ อย่างน้อยหนังมันต้องมีหัวใจในตัวเอง มันต้องแบบเข้าใจคน มันต้องอย่างน้อยมัน เหมือนหนังทำมาคุยกับเนิร์ดประมาณนึงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็สนุกมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าคนแบบจะชอบแค่ไหน ถ้าเป็นฝั่งต่างจังหวัดจะชอบมันมากน้อยแค่ไหนนี่ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าเทียบกับพี่นาคโอเคมันอาจจะ mass กว่านั้นนะ อาจจะเข้าถึงกลุ่มแบบวงกว้างไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะแบบ แต่เอาจริงอะคนที่แบบวัย30บวกๆ คนที่20ปลายๆ เราว่าคนเราก็คล้ายๆกันนะ ประมาณว่าแบบเฮ้ยเรายังจะทำสิ่งนี้ไปได้ตลอดชีวิตเหรอวะอะไรเงี้ย แบบเราจะทำสิ่งนี้แล้วมันจะมีความมั่นคงเหรอวะ หรือแม้กระทั่งฉากแรกที่หนังเรื่องนี้เปิดออกมาก็คือมันพูดถึงเรื่องความฝันนะว่าแบบคุณฝันจะเป็นอย่างนั้นคุณฝันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นได้จริงเหรอวะ พอไปถึงจุดนั้นน่ะ โดยที่ไม่เป็นภาระของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วพอไปถึงคนอื่นไปใน perception อื่นเวลาเรามีความฝันน่ะ มันแปลว่าการมีความฝันของเราแม่งไปบดบังความฝันของใครหรือเปล่าโห อะไรเงี้ย ฉะนั้นหนังมันก็มีประโยคนึงที่พูดถึงว่า หลายๆครั้งเราคิดว่าการแก้ปัญหาจะต้องแก้ที่ตัวเอง แต่บางครั้งเนี่ยการแก้ปัญหาด้วยตัวเองแม่งไม่พอว่ะ มันจะต้องแก้ปัญหาด้วยโครงสร้างอะไรบางอย่างหรือเปล่า ทั้งที่ตัวหนังเองแม่งพูดด้วยความบันเทิงมาก แต่มันสามารถหลีกมาที่ประโยคนี้ได้ ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ เจ๋งว่า <laughs> นะฮะ แล้วหนังก็จะมีการแบบพูดภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยอะไรเงี้ย ก็มีจังหวะเหมือนกับ หนังสั้นของพี่เต๋อสมัย Die Tomorrow ที่จะเป็นแบบวีเวลเลตคุยกับเพื่อนเขาที่เป็นอังกฤษปนไทยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นจริตอะไรประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่เราแบบเราไม่ติดเลย เรารู้สึกว่าเออแม่งก็สนุกดี รู้สึกว่ามันมีความแบบโบ๊ะบะแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> ใครจะคิดว่าจะมีแบบแก๊กแบบ พลังบุญปะทะกับการแข่งขันแบบโอ้ต้องไปดูเองอ่ะ ผมไม่เฉลยแล้วกันมันแบบ <laughs> คือแต่เราชอบอะไรอย่างงี้มากเลยนะ เราจอยมากๆจริงๆเราแบบ เราชอบความตรงเนี้ยดีที่เขาเล่นออกมา บางคนอาจจะแบบไปแซวว่า เฮ้ยหนังเรื่องนี้นี่เหมือนกับโฆษณาแซลมอนเฮาส์ขนาดยาว2ชั่วโมงหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าโฆษณาแซลมอนนี่มันก็กัดจิกอะไรอย่างงี้เก่งเหมือนกันอะไรเงี้ย เอาจริงถ้าแบบพี่เต๋อกับเบนซ์ธนชาติ พี่เบนซ์ธนชาติกำกับด้วยกัน หรือทำอะไรด้วยกันนี่สงสัยโลกแม่งแตกแน่เลยว่ะ <laughs> คงมีคนจุกอกเจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แม่งจะประชดประชันเก่งไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย คือต้องยอมรับว่าพี่เต๋อแม่งแบบพวกมุกบูลลี่มุกประชดประชันนี่คือเก่งมาก แต่มันไม่ใช่เชิงแบบว่าไป body shaming อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าหนังมันสามารถที่จะเล่าอะไรที่มันล้ำไปกว่านั้นได้ เล่าอะไรที่มันตลก แล้วมันแบบว่าเป็นเรื่องของแบบว่า common มากๆ แต่ว่ามันดูแล้วรู้สึกว่า โอ้ my god นี่มันกูนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำได้ฮะทุกคน มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เนี่ย อย่างเช่น เตรียมตัวระวัง ไป อันนี้ก็จะแบบเธอไป <laughs> เรายังจำเป็นกันอยู่ว่าในชีวิตอะไรเงี้ย เราควรจะต้องอยู่ในชีวิตต่อกันหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายเธอจะไปอยู่ที่ตรงนั้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเราแล้วในวันหนึ่งอะไรเงี้ย คนเราที่แบบว่าใช้ชีวิตมาร่วมกันอะไรเงี้ย บางทีมันก็ถึงจุดหนึ่งถ้าแบบว่า ความฝันมันคนละ ความฝันนะบ้านที่อยู่หลังเดียวกันแม่งจะยังเป็นคำว่าบ้านในแบบเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันยังจะเป็นคำว่า home หรือเปล่า แล้ว home ของเราคืออะไร family ของเราคืออะไร แม่ง นี่มันไม่ใช่แค่โลกเรียน The Fast แล้วนะ แต่หนังเรื่องนี้มันก็มีหัวใจในความเป็น family ของหนังเรื่องนี้จริง ๆ ซึ่งดีมากนะครับ ชื่นชมเลยจริงๆนะฮะก็ขอบคุณพี่เต๋อนะครับ ขอบคุณ GDH นะฮะที่กล้าทำหนังเรื่องนี้ออกมา ผมรู้ว่ามันต้องใช้ความกล้า และต้องใช้ความทะเยอทะยานที่เยอะด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าแฮมที่เป็นตากล้องถ่ายเรื่องนี้เสร็จปั๊บบินไปต่างประเทศเลยเพราะรู้สึกว่า oh my god แบบหัวจะระเบิดไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เข้าใจ feel เลยฮะ เข้าใจว่าแบบแม่งเหมือนกับโดนรีดทุกอย่างออกมาแล้วจริงๆแล้วแบบว่ามัน เหมือนมีอะไรสดใหม่ที่จะโยนกันไปโยนกันมาตลอดอะแต่มุกมันไม่ได้เลี่ยราดแบบ improvise เลอะเทอะนะ แต่มันแบบมันดูแล้วรู้สึกว่าโอ้มันเต็มไปด้วยพลังงานมากมายบ้าบอคอแตก บางคนอาจจะบอกว่าซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแต่ผมนี่คือรอบนี้นี่ผมซื้อทุกอันเลยอะคือชอบมากอะแล้วมันหนังมันแบบมันอาจจะยิงตรง target เราเพราะว่าเราเป็นแบบวัย30ต้นๆที่เริ่มจะแบบรู้สึกว่ามีแต่ความไม่มั่นคงเข้ามาในชีวิต แล้วเราก็กำลังยึดถือว่าเอ้ยความฝันเราจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วนี่เราจะเป็น loser อยู่หรือเปล่าวะหรือเราแบบ wannabe แล้วเราไปบดบังความฝันใครหรือเปล่าวะแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปได้ไหมวะแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเนี่ยถ้าอย่างในเรื่องนี้คือมีแฟนแล้วแบบแฟนต้องการที่แบบมีลูกต้องการที่จะแบบ อยากมีความมั่นคงบางอย่าง แล้วเราจะเอายังไงกับชีวิตวะอะไรเงี้ยกับสิ่งที่เราทุ่มเทมาด้วยแรงกายแรงใจอะไรมากมายในขณะที่ gen ใหม่ๆอย่าง Gen Z Gen Alpha ก็เริ่มแบบคืบคลานตามเข้ามา เริ่มมาแรงเป็นน้องใหม่ไฟแรงแทนเรา แต่ว่าเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะจะไปก็ไม่ถึงจะกลับก็ไม่ได้ มันจะยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันจะบ้าตายจะอกจะระเบิดแตกตายแล้วอะไรเงี้ย นี่คือหนังที่สร้างมาเพื่อที่จะพูดคุยกับพวกเราเลยทุกคน ผมบอกเลยว่านี่คือหนังที่ไม่ควรพลาดในโรงนะครับ นี่คือ Fast and Feel Love ผมรู้แล้วว่าทำไมวันนี้ผมต้อง fast มาดูเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรก และผมก็รู้ว่าทำไมวันนี้ผมถึง feel love กับเรื่องนี้ ผมเร็วโหดมาก เพราะว่าผมระหว่างดูผมยอมรับว่าผมปวดฉี่ปวดปัสสาวะมากๆ ผมอยากจะวิ่งออกไปดูแบบไปฉี่ในกลางเรื่องแล้ว แต่ว่าแบบมันออกไปไม่ได้เลยเพราะผมต้องดูแบบมันไม่สามารถละสายตาได้จริงๆ แล้วหนังมันจะทำท่าจะจบจะจบก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนจะจบแล้วก็แกล้งผมตลอดเลยอ่ะนะฮะ เนี่ยคือเร็วโหดเหมือนโกรธเต๋อเลยตอนเนี้ยตอนจบอะ <laughs> โกรธพี่เต๋ออะไรเงี้ยก็ไม่ให้ผมไปฉี่สักทีนึงนะพอจบปั๊บผมก็เลยรีบวิ่งออกไปฉี่ก่อนเลยนะแบบโอ้ my god ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย นะฮะ คือมันสนุกจริงๆมันเป็นประสบการณ์ที่โอ้ประทับใจมากแล้วลองคิดดูดิระหว่างเจอมุกแล้วยิ่งแบบยิ่งปวดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบโอ้ยตาย <laughs> นะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยในหนังไทย เช่นเดียวกับ One for the Road นะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่อง One for the Road ก็เป็นหนังที่ดีมาก แล้วควรค่ากับการดูในโรงภาพยนตร์แล้วใช่ไหม เรื่องนี้ก็เช่นกันครับ Fast and Feel Love เนี่ยก็เป็นหนังที่แถมยังเป็นหนังแบบหนัง mass ที่สุดของพี่เต๋อก็จริง แต่ว่าเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่า มันต้องการพูดกับ คนที่ ยังมีความฝันอยู่และยังทำความฝันอยู่นะครับและแต่ว่าเรายังต้องเผชิญเรื่องราวชีวิตประจำวันไปด้วยกันนะครับ ความจริงคือเราไม่สามารถที่จะทำความฝันโดยปราศจากเรื่อง กังวลใจเรื่องกวนใจในชีวิตประจำวันได้หรอก แต่ประเด็นคือเราจะเอาตัวรอดยังไงและใครที่จะยังอยู่ข้างเราในวันที่เรา ใกล้จะถอดใจในวันที่เราเจ็บปวดในวันที่เราเริ่มไม่มั่นใจหรือว่าสิ่งที่เราเชื่อแล้วมันสั่นคลอนอะไรเงี้ยนะครับ ต้องไปดูว่า Family ของ Fast and Feel Love คืออะไร โอเคครับผมแค่ประมาณนี้แล้วกันพอหอมปากหอมคอผมจะพูดที่ยาวกว่านี้ก็ได้แต่ว่าผมไม่อยากบิวแล้วนี่ผมบิวมา20กว่านาทีเนี่ย ก็เยอะแล้วนะฮะฉะนั้นใครยังไม่ดูแล้วฟังผมมาถึงนี้ไปดูได้แล้วไม่ต้องโอ้ไม่ต้องฟังผมเยอะกว่านี้หรอกนะครับแต่ใครดูไปแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างมาเม้นกันในช่อง YouTube ผมก็ได้ใน TikTok ผมก็ได้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมมากดติดตามช่อง NapatSL นะครับใน YouTube หรือว่า Big Napat ใน TikTok นะฮะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากการดูมาคุยกันนะครับมาเม้นกันได้แล้วเดี๋ยวผมจะมานั่งไล่อ่านไล่ตอบทีละเม้น นะครับถ้าน่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ผม joy มากแต่ถามว่าชอบที่สุดของพี่เต๋อเลยหรือเปล่าก็ตอบยากนิดนึงขอผมย่อยก่อนเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ชอบงานพี่เต๋อหลายเรื่องนะฟรีแลนซ์ผมก็ชอบ How to ทิ้งก็ชอบนะฮะ Die Tomorrow ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะฮะ ไปถึงจนแบบ Mary Happy 36อะไรเงี้ยมันก็เป็นในงาน conceptual แกทั้งนั้นนะครับแต่ว่า หนังที่เรื่องเนี้ยมันก็จะเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่า มันพูดเรื่องที่โตขึ้นแต่มันเล่าด้วยลีลาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับ เป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบถ้าพูดตรงๆนะเด็กเฮอหมอย <laughs> เล่าด้วยจริตจักรที่แบบว่าแม่ง มึงจะไฮไปไหนวะอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งแบบว่ามันจริงอะไรจริงมากนะครับชอบมาก <laughs> ก็ขออภัยที่ใช้คำหยาบนิดนึงนะครับแต่ว่าก็นะตามจริตของเรื่องนี้นะฮะก็ถือว่าอย่าไปกลัวนะครับ you ต้องชนะครับ you ต้อง fucking do it <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับโอ้ประมาณนี้นะครับก็ขอจบการรีวิว Fast and Feel Love แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิวนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นหนึ่งของผมเท่านั้นอย่าเชื่อจนกว่าได้ดูด้วยตัวเองนะครับพิสูจน์ด้วยตัวเองในโรงภาพยนตร์ครับดูหนังในโรงเรื่องนี้กับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าสนุกมากฉะนั้นชวนเพื่อนๆไปดูกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นวัยแบบผมเนี่ยวัย20ปลายๆ30ต้นๆ30กลางๆปลายๆแบบ เจอเรื่องนู่นนี่นั่นมากมายในชีวิต นี่คือหนังของคุณนี่คือของขวัญที่พี่เต๋อมอบให้กับคุณนี่คือของขวัญที่พี่เต๋อมอบให้กับพวกเราเป็นหนังแมสที่แบบว่าดูแล้วสนุกมากนะฮะดูแล้วตลกมากดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราแม่งก็ใจฟูได้ประมาณนึงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรอบตัวที่สภาพแวดล้อมที่เลวร้ายอะไรมากมายนะครับ นี่คือรอยยิ้มที่เราสามารถมีได้นะครับหลังจากที่เราได้ดูจบโอเคครับผมก็จบการรีวิวเต็มๆแล้วนะครับโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ